นี่คือโรตีมะตะบะ ไส้ไข่ที่ผมยังไม่ได้กินนะครับเพราะผม ไม่มีท้องจะใส่แล้ว ร้านนี้อยู่ที่ พิษณุโลกครับ อยู่ถนนพระองค์ดำชื่อร้านข้าวหมกไก่ ดูครับ หอมๆนะ ก็ใส่เฉพาะไข่แดงอย่างเดียวเหรอไข่ขาวไม่เอา อ๋อแล้วไปทิ้งไหนทิ้งเลย แน่นอนครับ
ไม่ไข่ขาวก็ลงไปด้วยดิ
ไม่ใส่
ไม่ใส่เหรอ
ไม่ใส่ แปลกมาก
เอาไม่ได้ใส่ไข่ขาวเหรอ
โรตีมะตะบะครับชื่อของเขานะฮะ ผมก็เพิ่งรู้นะครับว่าไม่ใส่ไข่ขาว ใส่เฉพาะไข่แดงแม่สุดยอดจริงๆน่าจะได้แล้ว โอ้โหครับ ชาเนี่ยโอ้โห ไม่ธรรมดาแค่ชาก็ไม่ธรรมดาแล้ว แล้วก็มาอุ่นไว้นะครับ เรียบร้อย แนะนำเลยครับร้านนี้ ถนนพระองค์ดำ แนะนำนะร้านนี้ ขอชื่อยาสมินยาสมินนี่ชื่อร้านเขา เนี่ยชื่อร้านเขานะ นี่ครับขั้นตอนสุดท้าย ให้ดูอีกสักรอบวิธีการทำ